ว้าวเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลย อืม ปลาไหลเน้นๆ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับโอ้ยเสียงไม้ไผ่มันเบียดกันนะครับลมพัดแล้วก็มันเบียดกันนี่ครับวันนี้ครับผม ผมได้ของเด็ดมานะครับปลาไหลครับผม ไปเดี๋ยวไปหาพ่อกันก่อนพ่อ มาละ วัตถุดิบเด็ดวันนี้ ดู
โอ้ ไปเย็น
เออไปเยียน
โอ้โหตัวอย่างขนาดนี้
โลกว่าเกือบสองโล
อืม โลกากครับเนี่ย
เออ
นี่อะไรกินเนี่ย
ทำไงวัตถุดิบเด็ดฮะ
อะไรกินนะ
ไอ้นั่นไงที่เราว่าตอนนั้นนะพ่อที่จะทำผัดเผ็ดอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวพัดเพชรกันนี่
เออวันนี้เดี๋ยวผมทำให้พ่อกิน
โอ้นั่นอย่าเครื่องมันกะ
เครื่องมัน
เครื่องเยอะขนาดนั้นน่ะ
ผัดเผ็ดเครื่องต้องเยอะพ่อมันจะได้แบบเนี่ยมีพริกไทยกระชาย
เอา มันมากรูดก็มี
ใบมะกรูดไอ้ลูกมันก็มี
โอ้น้องอีกอะประเภทไหนเครื่องมันอีกอะ
อืมนั่นแหละเครื่องมันต้องเยอะๆนี่ดูพริกไทย
มันใส่เกลือชูรสกันไง
ใส่อยู่
เอาเครื่องในค่อย
อ่า <laughs> มีเกลือชูรสอยู่แล้วก็มีน้ำปลาด้วยนะพ่อ
เอา อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวให้พ่อไปจัดการให้หน่อย
อืมไปไปไป
ใช้ใช้สูตรอะไรนะขี้เถ้า
ขี้เต้าขี้เต้า
ขี้เถ้าคลุกนะครับแล้วก็เอาขี้อะไรออกเดี๋ยวขั้นตอนนี้เราไม่ถ่ายแล้วเนาะ
ไม่ใช่ละ
ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนหั่นแล้วกันนะครับเดี๋ยวมัน
ปล่อยจัดการป่าก่อนเนอะ
ครับผมไป
ไป
เรียบร้อย โอ้ดูคุณผู้ชมตัวใหญ่มาก
นี่ หลงเจอเลย ใหญ่ขนาดนี้
ช่วงนี้มันเป็นช่วงปลาไหลเหรอพ่อทำไม
ช่วงปลาไหล
เขามาขายเยอะเลยนะ
อืมเขามาขายนะเขา
เขาออกไปหาจากธรรมชาตินี่แหละ
นั่นกะเขาใส่ตุ้มใส่นี่นั่นกะ
ครับ
ช่วงเนี้ยช่วงปลาไหลช่วงกินหน่อ
ช่วงนี้กินหน่อกินปลาไหลเหรอ
อืมหน่อกับปลาไหล
อืม
ช่วงไงนะเท่านี้นะ
พบหน่อไม้ดองนี่แกงใส่ปลาไหลได้ไหม
ได้กะ
ได้อยู่เหรอ
อืมใช่อยู่ได้กะ
เดี๋ยวสักวันทำเนาะ
อืมได้กะ
นี่อันนี้นะครับคุณผู้ชมพ่อก็ใช้สูตรเดิมเนาะ
เริ่ม
ใช้อะไรนะ
ขี้เถ้า
ขี้เถ้าเนาะ
ขี้เถ้านี่นะถ้าเอาใส่นะมันมามึนนะ
อ๋อไอ้มันยางมันอะ
เออที่เป็นยางออกหมดละ
ยางมันจะออกหมดเลยเนี่ย
เนี่ยมันมีให้ยางนะ
ไม่ลื่นพวกเลือดอะไรอย่างเงี้ยล้างออกให้หมดนะครับ
อืมออกหมดละ นี่
เนื้อเนื้อเนี่ยเนื้อปลาไหลสวยๆอย่างนี้เลย
ขนาด ขนาดสองตัวนี่มันจะอีแล้วนี่ เอา
เรื่องหั่นเรื่องใช้มีดนี่เดี๋ยวให้พ่อช่วยก่อนไอ้ที่เหลือเครื่องเดี๋ยวผมจัดการนะครับ
ผัด ผัดเผ็ดเนี่ยอร่อยนะแต่ว่าเครื่องมันเยอะผมเคยจำได้
<laughs> เครื่องเยอะ
อืมอร่อยได้อร่อยนะ
อร่อยอร่อยมันจะรสชาติมันจัดจ้านนะ
อืม มันเยอะมันเครื่องมันเยอะ โอ้เตรียมถ้วยแล้ว
เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวหน้าที่พ่อต้องมาเป็นตากล้องละ
ตากล้อง
เดี๋ยวเครื่องเดี๋ยวผมจัดการนะครับวันนี้ผมจะลงมือทำอาหารให้พ่อชิมผัดเผ็ดปลาไหล
เอาเลย ผัดเผ็ดผัดอะไรโอ้มะกรูดน่าใช้เป็นเกียร์ด้วยเหรอ
อ๋อนี่เอาเปลือกมัน <laughs> ใส่เป็นลูกไม่เอา
โอ้
มันเน้นความหอมจากเปลือกอะพ่อจริงๆ
สุดยอดเลย สุดยอดเลย
ข้างในมันก็คล้ายๆมะนาวนะแต่มันไม่ค่อยมีน้ำเปลือกมันหอม
อื ม
อ่ะครับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะลงมือทำอาหารให้พ่อชิมนะครับวันนี้ได้ตากล้องมาใหม่นะครับผม
อืม
<laughs> แล้วก็ได้พ่อครัวใหม่ด้วยนะครับอ่ะนี่ปลาไหลของเรา สุดยอดพ่อหั่นไว้ให้เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูเครื่องกันนะครับวันนี้เครื่องจะเยอะหน่อยนะครับก็จะมีมะกรูดพริกแดงนะครับพริกชี้ฟ้าแดงใบกะเพรามะแห้งนะครับหรือมะเขือพวงนั่นเองแล้วก็มะเขือใบมะกรูดกระชาย
เขือ กระชาย
กระชายตัวเนี้ยแบบมันจะหอมๆซ่าๆหน่อยมันจะคล้ายๆนะพ่อที่อ่าเราไปกินอาหารใต้อะไรที่ว่าขมิ้นขาวอ่ะเหมือนไหม
อ๋อเออเออ
คล้ายๆกันไหมพ่อเหมือนไหม
เออมือมันคล้ายๆกันนะ
เนาะคล้ายๆกันอ่ะใบไอ้กระชาย
คล้ายกัน กระชายกระชายกระชายขาว
กระชายขาวอันนี้เขาบอกว่ามันจะช่วยเรื่องถ้าเป็นโควิดเป็นหวัดอะไรนะมันจะช่วยด้วยนะไม่รู้จริงเปล่าเห็นเขาว่ากันในเน็ตนะอันนี้ก็ไม่รับรองนะครับแต่ได้ยินเขาพูดกันก็จะมีนี่พริกไทยสดพอชอบพอชอบกิน
อืม อืมพริกไทยอืมชอบชอบกับพริกไทยนะ
โหมันจะซ่าๆเทียมนะครับส่วนเครื่องปรุงของเรานะครับก็จะมีนี่น้ำมัน น้ำมันนี่ไม่รู้เครื่องปรุงบัด <laughs> แล้วก็ชูรสเกลือน้ำตาลทรายนะครับวันนี้มีน้ำตาลด้วยถ้าพ่อทำนี่จะไม่มีน้ำตาลนะ
อืมก็มาใส่น้ำตาล
มีน้ำปลาแล้วก็กะปินะครับวันนี้ถือว่าเครื่องจะเยอะหน่อยถ้าเครื่องเยอะอย่างเงี้ยพ่อจำไม่ได้ <laughs> แต่พ่อเคยกินใช่ไหมผัดเผ็ดอ่ะ
พี่ <laughs> จำได้ เคยกินอยู่อร่อยไหม
เคยกินเคยกินที่พ่อว่ามัน
ที่ว่ามันคือคือมันเยอะ
เครื่องมันเยอะเข้มข้นอ่ะรสชาติมันเข้มข้นแล้วก็รสชาติมันมีหลายอย่างมันจะเผ็ดซ่าหลายอย่างเลยนะไปเดี๋ยวเรามาทำเครื่องแกงกันก่อนนะครับผม
อืมเนี่ย
นี่ นี่ขอยืมมีดหน่อยนะพ่อนะ
อืมเออจับก็จับเนี่ย
พ่อพ่อว่าต้องชักอย่างนี้ใช่ไหม
อันละอันละ
ห้ามจับอย่างนี้นะครับกลัวแบบมีดมันทะลุเคยมีนะพ่อ
ได้
เอฟ ซี ที่เอามีดไปอ่ะจับอย่างเงี้ย
เออจับนี่ได้เนอะ
แล้วเหล็กมันหลุดไง
เออมันก็
โดนตรงนี้เลยพ่อ
เออแม่น
โดนข้อนี่เลยอ่ะ
นั่นน่ะ
โอ้โหแบบต้องจับอย่างนี้นะ
มันมันมันก็มามาเขาลึกอะไรอย่างเดียวมันมันมันเสียวนะ
ไม่เข้าลึก มันเสียวเนี่ยเกิด
แซ่บเออได้นะนะ
เรากลัวแบบคมมีดมันทะลุไง
มันมามาผ่านดีเนาะ
นี่ ต้องอย่างนี้นะพ่อเนาะ
อืมนี่ล่ะ
ปึ๊บเงี้ยอ่า
อืม
มาวันนี้ขอ ลงมือนะครับเริ่มจากนี้แล้วกันครับผม
นี่น่ะมากูดกะ
เอาเอาเปลือกมันพ่อ
เปลือกมันกะ
ครับนี่หอมๆเลยเนี่ยเอาไปโขลกเป็นเครื่องแกงเราอะพ่อ เครื่องผัดเรา
อืม
อืม เยอะๆเลยหอมๆ
ถ้าใส่เปลือกนะมันใส่ก็ไหวแล้วเนาะ
ใบจะใส่สุดท้ายอะพ่อให้สีมันสวย
อ๋อ
ใส่ตอนที่เนี่ยใส่พร้อมผักพวกเนี้ย พ่อดมดู หอมไหม
น่าช่วยละ
ชุนชุนเลย
เท่า หินเนี่ยเท่าแพงขนาดเลย
นี่ครับ ต่อไปพริกนะครับ พริกแห้งแช่น้ำหน่อยมันจะได้โขลกง่ายนะครับ วันนี้เราใช้พริกสองอย่างนะพ่อเนาะ
เพชรสองอย่าง
พริกแห้งกับพริกแดง
พี่แดงแล้วมาโคกเนาะ
อ่าพริกแดงไม่โขลกนี่ครับ โอ้ยพ่อ
ฮะ
ลืมนี่ลืมบอกเมื่อกี้
น่
มีข่าตะไคร้ด้วยนะครับ
น่น่
ข่าตะไคร้นี่ก็นำไปโขลกด้วย หั่นนี้เลยครับ อืม
ปลาไหลเยอะแล้วมันต้องเอานิ้วใส่เนอะ
<laughs> นี่ ต่อไป
ไม่ขา
ต่อไปข่าครับ เอาละ ใส่เกลือเข้าไปหน่อยครับผม ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเกลือเดี๋ยวเราจะมีน้ำปลาปรุงอยู่ไปก็โขลกครับผม
กระเทียมใส่กะ
อ๋อกระเทียมกับหอมแดงไว้ใส่ทีหลัง
อ๋อกะ
อ่ะนี่ตอนนี้เราได้โครกหินมามันดีหน่อยนะโขลกโขลกมันละเอียดเร็วอ่ะแล้วโขลกง่าย
อืมดีอ่ะ อืมเนี่ย มันโขกง่ายนะโขกหินนะ
ครับ นี่ประมาณนี้ครับต่อไปก็ใส่หอมแดงครับผมใส่ลงไปเลย ตามด้วยกระเทียมครับ เราจะใส่นี่ไปหน่อยเพราะกระชาย
อ๋อ
ใส่ชิ้นหนึ่ง
อืมใส่ก็ได้หน่อย
นี่ กรอบๆเลยแล้วก็ใส่กะปิด้วยครับ
จำปีลงไปมันเข้มข้นนะ
เข้มข้นนี่ต่อไปก็โขลกให้ละเอียดครับ นี่ ประมาณนี้ครับเครื่องแกงของเราสีสันน่ารับประทานเลย
อืม สีแดงปลื้งละ
แดงเบลึ่งต่อไปมะเขือพวงครับไอ เด็ดไว้เรียบร้อยใส่มะเขือสักหน่อยผ่าครึ่ง สักสองลูกพอแล้วมั้งพ่อ
อืมพอแล้วค่ะสองลูก
จะกินอะไรพ่อจะกินอะไรนะ
กินปลา กินปลาไหล
<laughs> กินปลาไหลแต่มันก็ต้องมีบ้างนะ ผักอะไรพวกนี้นะ
อืมนั่น
แต่กินแต่ปลาไหลก็ไม่ได้ครับมันต้องหลายๆอย่างรวมกันนี่ พอละ เราจะเตรียมไว้เลยนะครับนี่กระชาย อันนี้ครับ อืมแล้วก็นี่อีก เอาเป็นเส้นอย่างเงี้ยพ่อ
ใช่ไหมกะ
ครับ
หัวใส่ทั้งหูทั้งหูเลย
<laughs> ใส่เป็นเส้นนี้ดีกว่ามันจะสวยอะเพราะอาหารนี้กินมันจะออกไปในอาหารเราด้วยอาจจะเป็นเส้นไม่สวยมากนะครับแต่ก็
กินง่ายนะ
อร่อย ประมาณนี้ครับ พักไว้ ต่อไปพริกไทยพริกไทยนี่ก็ใส่เป็นพวงอย่างนี้เลยพ่อ
อืมก็กินง่าย
แล้วก็ถ้าจะกินเนี่ยรูดกินเนี่ยครึบเม็ดมันอะกรอบๆเลย
อืม เนี่ย เนี่ยเนี่ย
ต่อไปพริกเราก็จะหั่นเฉียงเงี้ยพ่อ ทุกอย่างจะหั่นนี้หมดเลยมันจะได้ออกมาเวลาเราผัดอะพ่อมันจะออกมาสวยเลยนะ
อืม อืม เพิ่มกับสวยกับงามมันอ่ะ
เผ็ดด้วย
อืม
สวยงามมันยังไม่ได้นะ
อืม
เผ็ดด้วยนะเนี่ยอันนี้ไม่ใส่เป็นลูกเพราะจะได้กินง่ายดี
อืมจะเป็นลูกก็แล้ว
กลิ่นมันกลิ่นมันหอมไหมพริกอะ
อืมกินหอมนี่นะ
เพราะว่ากลิ่นหอมไหม
หอมกัน
พริกนี่หอมหรือเหม็น
หอมกัน
อ๋อลองดมดูนะ
มันไม่ตัวที่พลังเลยเนอะ
<laughs> เอาเม็ดเข้าไปปุ๊บนี่ นี่จะได้เห็นแบบชัดๆเลยนี่ พอแล้วมั้งเนาะ
อืมพอละ
ก็เผ็ดมากนี่เรียบร้อยครับ พักไว้นี่ก่อน กะเพราก็ใส่รวมกันนี่ครับเดี๋ยวค่อยใส่นี่ ผักเราก็ประมาณนี้แหละครับผมเตรียมเครื่องเรียบร้อยครับผมไปเดี๋ยวลงมือกันครับ
เออ
เอาละครับนำกระทะลงเตาครับผม นี่ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ
เอาบอกโคเขา
อีกหน่อยอืม
อ่าใส่ฟองถั่วเน่าด้วยกันโอ้โห
เออถั่วเน่าไม่ใส่นะ ผัดเผ็ดนี่ก็เครื่องจะเยอะหน่อยแต่ว่ามันก็ได้หลายรสชาตินะพ่อเนาะ
อืมเนี่ยนะ
รสชาติมันจะมีหลายอย่างถ้าพ่อชิมอะถ้ามัน ขาดอะไรพ่อบอกเลยนะพูดตามความจริงนะอร่อยก็บอกอร่อยนะ
นี่กะ
ไม่อร่อยก็บอกว่าอร่อย
ถ้ามันอร่อยก็ต้องมาอร่อยนะ
อ่าไม่อร่อยก็ไม่อร่อย
ทำจุ จุกันมันลีนะ
ดีน้ำมันร้อนแล้วพ่อดู
เอาเลยเปิดขนาดเลย
มันดีแล้วครับนี่ครับ
ป
ตอนนี้เราผัดหอมแล้วนะครับดูครับ
อืมงามละนี่
กลิ่นนี้หอมขึ้นมาเลย ไปเดี๋ยวต่อไปครับผมนี่ครับปลาไหลของเรานะครับใส่ลงไปเลยครับผม ผัดก่อนโอ้โหเยอะเหมือนกันเต็มหม้อเลยว่ะ
อืม เลือกอะ
โอ้ย
กิโลกว่านะโอ้โห
อันนี้แหละพ่อผัดเผ็ดปลาไหลของจริง
อืมเนี่ยนะ
เดี๋ยวถ้าใส่ปลาไหลนิดหน่อยนี่
มันจะ
ผัดเผ็ดผักแล้ว
อืมเป็นพักไปละ
อืมดู ว้าวเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลย ก่อนจะใส่น้ำนะครับเราใส่นี่ก่อน
อะไร
ใส่มะเขือ
อ๋อ
<coughs> โอ้ย
เออ
ใส่มะเขือกับมะเขือพวงครับใส่ลงไปก่อน นี่แล้วก็คนครับผม ต่อไปก็ใส่น้ำลงไปครับน้ำล้างครกนะครับ
เออ
ว้าว ใส่น้ำเสร็จนะครับเราก็จะปรุงรสหน่อยชูรสครับผม นี่ ทีนี้ก็จะมีนี่เพิ่มเข้ามาครับน้ำน้ำตาลครับผม
อ๋อใส่น้ำตาลด้วย
ใส่น้ำตาลหน่อย
อืม
ใส่น้ำปลาครับปรุงรสแค่นี้พ่อ
อืม
คนอีกหน่อยครับ อันนี้ผมจองนะพ่อชิ้นเนี้ยเดี๋ยวผมเขียนชื่อไว้ก่อนนะ
อืม <laughs>
<laughs> ต่อไปครับผมปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้ครับผม
ผามันใหญ่บ่
ขามใหญ่อันนี้เราก็รอให้ปลามันสุกหน่อยเดี๋ยวเราก็ตามด้วยผักพวกนี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันครับ เอาละครับผม ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวเราเปิดดูกันนะครับเป็นยังไงเดินเดินเดินพึบว้าว
ว้าว
โอ้ยสีอ่ะ
โอ้
โอ้ย เอาละครับ
โอ้
นี่ครับต่อไปครับคุณผู้ชมใส่นี่พ่อใส่พริกกระชายแล้วก็พริกไทยสดใส่ก่อน
ปิด อ้าว อ่า
อืม นี่ โอ้ยเหมือนผักมันน้อยเลยนะเนี่ยปลามันเยอะอะ
อืมทางเยอะ
เหมาะเหมาะ นี่เดี๋ยวปิดฝาไว้อีกรอบเพราะให้พวกไอ้กลิ่นกระชายกับกลิ่นพริกไทยออกมาก่อน
อืมกะ
ครับ อีกหน่อยอีกหน่อยโอ้โหกลิ่นหอมมากแล้วคุณผู้ชมดูไอมันพวยพุ่งอ่ะ
อืม
มาเปิดดูครับ
มันเต็มที่แล้วไม่เอาละโอ้ย
ฟึบว้าว
อืม
นี่ใส่นี่ใส่ผักนี่ลงไปครับใบกะเพราครับผม
อืม
นี่ คน อืม
อืมถ้าใส่ลงไปกินยินเลย
กลิ่นออกมาเลยอ่ะ
กะเพราอะนะ
นี่โอ้โห คุณผู้ชมเอ้ย พ่อคิดว่าอร่อยไหม
อะไรกัน
หน้าตาเหมือนผัดเผ็ดที่พ่อเคยกินไหม
ลอง เออเหมือนกัน
เหมือนนะ
อืมเหมือน
เขาขายตามร้านก็อย่างเงี้ยแหละสีสันก็อย่างเงี้ยแหละพ่อนี่ดูดิ
อืมอันนั้น
อ่ะนี่เรียบร้อยแล้วพ่อ
เรียบร้อยเหรอ
เรียบร้อยแล้วครับนี่
อ๋อ
ดูดูสีสันสวยไหมสวยงาม
อืมอืม
เทใส่จานครับผม อ
อืมมันหยอดเลย
ื มมาครับ ใส่จานดูดิ อืม ดู
เอา
ปลาไหลเน้นๆ
เที่ยงถ้วยวะน่ะ
น่าจะหมดอยู่พอค่อยๆใส่โอ้ยไปชิ้นเนี่ยโอ้ยจะได้นี่ดู
โอ้ อืมเตรียมละเตรียมถ้วยละ
เรียบร้อยครับผม
อดเท่า
อืม ชิ้นไหนดีพ่อ
นี่ครับ เดี๋ยวจิ้มแล้วครับผม โอ้โอ้ย
โอ้ยล่วงแล้วล่วงแล้ว
เอานี่กะ
อันนี้เหรอ
อืมเอาติดเอาติดโต๊ะนี่เลย ขอเติมมือนะครับ
เอาเลยครับ
โอ้โห นี่ครับผมเอาละครับ
ตัวใหญ่ก้างแข็งหน่อย เป็นไงครับ
อีกาม่วงขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกาอีกาม่วงขนาด
เป็นไง
กลิ่นหอมขนาดเนอะ
หอมไหมมันมันมีมันมีกลิ่นอะไรบ้างพ่อ
กลิ่นเนี่ยกลิ่นพริกไทยแล้วก็มะกรูด
มะกรูดนะ
อืมแล้วก็ครับสายสายขาวเนี่ย
กระกระชาย
กระชายกระชาย
กระชายขาว
หมดเลยเนอะ
มัน
โอ้จีนจีนอ่ะจีนบางขนาดละ
มันสดๆเนี่ยพ่อตัวมันใหญ่ด้วย
โอ้นี่
อ่า อืม
อืม หมดเลยอืม
นี่พ่อต้องลองกับไอพ่อต้องลองอันนี้พริกไทยด้วย
อืม
พ่อชอบกินอยู่พริกไทยเนี่ยเฮ้ยทีละทีละพวงก็ได้พ่อตูดตูดกินทีละพวงก็ได้ นี่
อื
เอากระชายไม่ลองกระชายหน่อยเหรอกระชายแล้วก็กะเพรา
ม
ใบกะเพราออกไหมกินใบกะเพราอ่ะ
ออกอ่ะออกอ่ะ
ออกนะ
อืมไหนจะเรียกกันเนอะ
ครับ
อืม
ซาซาหอมหอมอ่ะ
ชาชาหน่อยนะ
อืม
กะเพราเนี่ย
ครับ
ความมาละ
รสชาติมันต่างกับไอ้ที่พ่อคั่วไหม
ต่างอ่ะต่างอ่ะอืม
ต่างคนละอย่างเลยนะ
อะไรกลิ่นมันไม่ได้ยัง
กินอะไรอย่างอันเนี้ย
กลิ่นกระชายกลิ่นพริกไทย
อ่า
กลิ่นกะเพรา
ชอบไหม
ชอบอ่ะชอบอ่ะ
รวมๆอร่อยไหม ฝีมือผ่านไหม
ชอบ พานอยู่พานอยู่อืม
ผ่านเยอะ นี่
มีแน่ชอบชอบมีอะไรแล้วนะ
พอมีอะไรแล้วนะ
ทำไมหาเมียได้แล้ว
ที่อืม เฮ็ดอ่าเขาเขาพัดอยากกินฮิวมีอ่ะ
เออ
ยอดเลย บอกให้กินเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อะไรครับอะไร
เนี่ย ผักหน่อยไป
ผักเฮ้ยกินปลาหน่อยพ่อโอ้ยถ้ามีปลาน้อยก็บอกอยากกินมากินปลาพอมีผักน้อยอยากกินผัก
อืม อืมนี่ เออ
วันนี้วันนี้กินข้าวสวยนะพ่อเนาะ
อืม เหมาะ
นะครับ
มันสวย
เดี๋ยวกินข้าวกันครับผมหิวแล้วครับ
อืม มากครับอร่อยขนาดละ
ครับ
อร่อยเตี้ยนะครับ
มาคุณผู้ชมเดี๋ยวขอชิมน้ำก่อนอันนี้คนทำยังไม่ได้ชิมนะครับ
เหมาะเตี้ยนะ ก็ชอบอยู่ชอบอยู่
อืม อืม รสชาติมีหลายอย่าง
อืม
กินกระชายออกมาเลยพ่อกินกระชายกินพริกไทยเหมือนพ่อบอกแหละ
ว่าใช่เนี่ยนะเครื่องนั้นนะ พออยากขนาดไหน
อืม มาซื้อเอา
อืม
เพราะทั่วไปเราไม่ค่อยได้ใช้ไง
อืม
อืมคุณผู้ชมดูอ่ะนี่ นี่ชัดๆเลยครับ อืม
ปลาไหลกินอร่อยจริงนะ กินหวาน
ผมว่ามันคนละอย่างที่พ่อผัดนะเนาะ
อืม
พ่อผัดก็หอมหอมขมิ้นมันจะมีกลิ่น
ความ อืม
ผักข่าแต่ผักเพชรอ่ะ
อืมอืม
อืม
กินมันก็เลยว่ามันมาเหมือนกันแต่ละชุดนะ
ครับเป็นเครื่องปรุงรสชาติก็
อืมเครื่องปรุงมันอะ
อืม รสชาติก็เปลี่ยน อืมอันนี้ไม่ต้องเอามั้งอ่ะ เนาะ
ถ้าสมัยยัดพิษเลยกินพิษออกเนี่ย
อืม
หมดอยู่ ครับครับ
ใช่หน่อยคุณผู้ชมจะได้เห็นง่ายอ่ะ
อืม
น้ำนี่หอมมากเลยพ่อน้ำน้ำผัดเราเนี่ย อืม
น้ำน้ำซ้ำส้ม
เอาคุณผู้ชมข้าวหน้าปลาไหลครับเนี่ย <laughs>
<coughs> ว่าตัวน้อย กลางมันแข็ง
อืม
ที่มันมันเหมือนจีนนัก
อืมต้องหางนี้พ่อ
อืม
อืม หางมัน ก้างไม่แข็ง
มันหนึ่งหางเลยนะ
อืม นี่ครับ อืม ถ้าอย่างนี้ก็ เคี้ยวไม่ไหวนะ
อืมได้ได้
อืม กระดูกใหญ่
หลุมใหญ่
เพราะปลาไหลนี่เขาบอกว่าหัวมันแข็งที่สุดใช่ไหม
อืมได้นะ ผงเสียงขนาด
ครับ นี่คอมันนะเนื้อคอมันนะพ่อ
อืม
พ่อผัดเผ็ดอย่างเงี้ยไม่ใช่ทำได้แค่ปลาไหลนะปลานิลก็ทำได้
อ๋อไหนกะ
เพราะ
อืม
เครื่องเหมือนกันเลยใส่ปลานิลลงไปปลาดุกก็ได้ ได้หมดครับ
อืม
ถ้าวันทำดู
ปลาดุกอ่ะ
ครับ ถ้าเราเปลี่ยนปลารสชาติก็จะแตกต่างออกไปนะเพราะแต่ละแต่ละปลารสชาติไม่เหมือนกัน
อืมไม่เหมือนปลานี่มันยัง
ครับ
ปลาลูกมันยัง
อืม มันใส่ใบมะกรูด
อืม
จริงๆต้องใส่ปิดท้ายด้วย
แม่นแม่นแม่น
อยากให้มันสวยสีเขียวอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เพิ่มความหอมหน่อยแต่ไม่ใส่ก็ได้
โอ้
<laughs> แต่ในเครื่องเรามีเปลือกมันละ
ถ้า มีอยู่กินกินออกลงน่ะ
หอมแล้ว ครับเอาอยู่ พอกินหางเลยเอาคนอันหางเลยสองอัน นี่โอ้ย
อืม เอา
พอนี้
ไหน
เนี่ย มันชิ้นนี้อืม
เนี่ย
มันชิ้นเล็กนี่ก็ได้
โอ้พี่ชายครับ
ชิ้นชิ้นเล็กนี่ได้สองชิ้น นี่ครับปิดได้เหมือนกันครับ อืม อืม ดูฝีมือ อร่อยไหมอร่อย
เนี่ย ฝีมือเจ้าอะไรอยู่ต้องเอามีดเอามีดเนี่ยเนี่ยให้ เนี่ยให้เมียกินเนี่ยให้เมียกิน
นี่กิน เนี่ยดีใจ
ทอดไข่ก็มาเปลี่ยนทอดปลาทูก็มาไล่เอ๊ะมาเฮาทอดฮือ อืม
สะใจ
อืม
วันนี้ก็ประมาณนี้พอเนาะ
ครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับสุดยอด
สุดยอด